สวัสดีครับ คนที่ลงเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้นะครับมีพี่คนหนึ่งถามเข้ามานะครับว่าเขายิงโฆษณาแบบข้อความเนี่ยแต่ไม่เจอเพิ่มจำนวนการซื้อผ่านส่งข้อความคือที่เขาว่มาคืออันนี้นะครับผมคืออันนี้นะครับ อันเนี้ยนะครับมันจะไม่ขึ้นทุกบัญชีนะครับผม พอไม่ขึ้นทุกบัญชีพอไม่ขึ้นทุกบัญชีเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เราหาไม่เจอถามผมว่า เรามีที่อะไรไหมนะครับ จริงๆแล้วครับผมมั่นใจว่า Facebook เนี่ยจะปล่อยมาทุกบัญชีอยู่แล้วแต่นะครับ เพื่อเป็นการที่จะต้องการเปิดฟีเจอร์เนี่ยไปไว้นะครับ พี่พยายามยืนยันยอดในเพจบ่อยๆนะครับกับบัญชีโฆษณานั้นๆนะครับ กับบัญชีโฆษณานั้นเอามายืนยันยอดในเพจบ่อยๆคือหมายความว่าพี่ต้องมายืนยันนะ เวลาพี่ปิดการขายใน inbox ใช่ไหมครับพี่เข้าไปยืนยันยอดปกติแค่นั้นเลยครับเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เองนะครับ เพราะบัญชีใหม่ๆนะครับบางอันมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เคยมีประวัติในการยืนยันยอดแบบนี้นะครับเรา Facebook เนี่ยเขาต้องการข้อมูลในการที่พี่ยืนยันยอดเนี่ยผ่านระบบ inbox ของพี่เนี่ยเอามาอิงนะครับ เพื่อเป็น data หาลูกค้าแบบนั้นให้พี่นะครับผมอย่างไรก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ